สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมเต่าเล่าเรื่องหุ้นนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือคอร์สรากฐานการเทรดและการตัดสินใจนะครับ หุ้นและ Tfex นะครับ ผมเต่าเล่าเรื่องหุ้นนะครับ เป็นคนที่จัดทำคอร์สนี้ขึ้นมานะครับ โดยที่เรื่องเรื่องราวในนี้เป็นเป็นเรื่องราวประสบการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ ในเรื่องของรากฐานของการเทรดนะ ซึ่งผมเนี่ยได้เอา หัวข้อของหุ้นและ Tfex มาคุยพร้อมกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมาเขาเรียกว่ามารีวิวคร่าวๆนะว่าคอร์สเนี่ยที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยด้วยความตั้งใจของผมเนี่ยมีอะไรในนั้นบ้างนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยครับ ผมเอาทั้งสองเรื่องนี้มารวมกันนะ เพราะผมคิดว่าหนึ่งครับคนที่เทรดหุ้นก็ดีนะครับเทรด Tfex อยู่แล้วก็ดี ถามว่าเราอยู่ในตลาดทุนเนี่ย สิ่งสำคัญคืออะไรครับ เราควรจะเข้าใจถึงกลไกความสำคัญในตลาดทุนนะครับ ว่าในกลไกในตลาดทุนเนี่ยเขาประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าผมจะเริ่มผมจะเริ่มตั้งแต่เขาเรียกว่าหัวข้อตั้งแต่เขาเรียกว่าศักยภาพของตลาดทุนนะครับ ยาวยิงยาวนะ ไปถึงเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าพฤติกรรมนะครับของตลาดนะครับ กลไกต่างๆนะครับ รวมถึง การวิเคราะห์ชาร์ตอ่านชาร์ตนะครับ อ่านพวกกราฟต่างๆนะ ตั้งแต่เขาเรียกว่าเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าเกี่ยวกับแท่งเทียนนะครับ candlestick นะครับ ยาวไปถึงนะ ดูแนวโน้ม แล้วก็วิเคราะห์หาจุดเข้าจุดออกได้นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมทำมาให้ในคอร์สนี้นะ ความยาวทั้งหมดเนี่ยเป็นวิดีโอที่ผมอัดนะครับ อัดเรียบร้อยนะทำตอนนี้ทำเรียบร้อยแล้ว มีความยาวประมาณ ยี่สิบ กว่าชั่วโมงนะ ตอนนี้ก็ ถ้ารวมๆแล้วเนี่ยประมาณ ยี่สิบสาม ชั่วโมงนะครับที่ที่ผมนับดูนะ ซึ่งถามว่าดูได้ตลอดนะครับ ก็คือถ้าใครสนใจเนี่ยอยากจะเอาจริงกับการเทรดนะครับ ผมแนะนำว่าคอร์สนี้ที่ผมทำให้เนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยร้อยเรียงต่อกันนะร้อยเรียงต่อกันตั้งแต่ผมพยายามคิดนะครับว่าถ้าผมอาจจะเข้ามาในตลาดทุนสิ่งไหนที่ผมควรจะรู้บ้างนะครับ ถ้าผมมองย้อนกลับไปนะในในวันนั้นที่ผมเพิ่งเข้ามาในตลาดนะครับเมื่อ แปด ปีที่แล้วเนี่ยผมคงจะ เนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมกำลังจะมอบให้ครับว่าควรจะรู้อะไรบ้างในการในการเข้ามาในตลาดทุนครับ รวมถึงประสบการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่ผมเกิดขึ้นนะครับในคอร์สนี้นะ เราจะเน้นในเรื่องของการวิเคราะห์ชาร์ตอ่านชาร์ตนะครับ ด้วยเขาเรียกกราฟเปล่านะ ซึ่งผมคิดว่าการที่เราเห็นกราฟเปล่าเนี่ยมันคือเขาเรียกว่าจุดเขาเรียกว่ามันเป็นรากฐานอย่างหนึ่งนะ บางครั้งเนี่ยสิ่งที่ผมให้เนี่ยมันคือเขาเรียกว่าเป็นแก่นของมันนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่สนใจใครที่ติดตามผลงานของเพจเล่าเรื่องเล่าเรื่องหุ้นอยู่แล้วนะครับ ก็ขอบพระคุณมากครับ วันนี้ผมได้ออกคอร์สนะมาหนึ่งคอร์สนะครับอ่ามันมีสองคอร์สนะ แต่ว่าอันนี้คืออ่าคอร์สนี้คือเป็นสิ่งที่ผมแบบอ่า แบบคนใหม่ๆที่เข้าอยากจะเข้ามาอยู่ในตลาดทุนนะครับ ผมเน้นนะอย่างแรกเลยคือเรื่องของการอยู่รอดก่อนนะครับ อยู่รอดนะ ทำกำไรนะครับ แล้วก็ค่อยเติบโตนะนี่แหละครับเป็นสิ่งที่เป็นคอนเซปต์ที่ผมทำคอร์สนี้ขึ้นมานะครับก็ขอบพระคุณมากๆครับลองอ่านรีวิวดูก่อนลองอ่านเขาเรียกว่าอะไรนะ outline นะ outline ดูก่อนว่าเนื้อหาถูกใจไหมนะครับแล้วก็การที่เราอยู่ในที่นี้ก็อยู่ด้วยกันนะครับอ่าเขาเรียกว่า อ่าเราเราเรียนรู้ในในเพจนี้ด้วยกันนะในเขาเรียกว่าในคอร์สนี้ด้วยกันนะครับซึ่งอ่าดูดูได้ต่อเนื่องนะไม่ไม่ได้แบบว่าไม่มีจำกัดระยะเวลานะครับดูกี่ครั้งก็ได้นะแล้วก็ทบทวนเนื้อหานะครับมีคำถามมีข้อสงสัยก็ inbox มาได้ครับวันนี้ผมเต่าเล่าเรื่องหุ้นขอบคุณมากครับวันนี้ก็สวัสดีครับ โอเค